T-Rex ผู้ถูกเข้าใจผิด คุณเห็นสิ่งมีชีวิตตรงหน้าคุณไหม นี่คือ Tyrannosaurus Rex หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า T-Rex มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความดุร้าย เป็นจักรพรรดิผู้ครองยุคครีเทเชียส และเป็นปีศาจที่เราทุกคนเติบโตมาพร้อมกับภาพจำว่า มันคือเครื่องจักรสังหารขนาดมหึมาที่มีฟันคมกริบ พร้อมจะฉีกกระชากทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับ T-Rex เป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกแต่งขึ้นมา ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา การค้นพบทางบรรพชีววิทยาไม่ได้หยุดนิ่ง นักวิทยาศาสตร์ได้พลิกดูฟอสซิลเดิมๆ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ตั้งแต่การสแกนด้วย CT สแกน ไปจนถึงการเปรียบเทียบทางชีวกลศาสตร์ และสิ่งที่พวกเขาค้นพบก็คือ T-Rex ไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดไร้สมองอย่างที่เราเคยคิด แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนและน่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ เรากำลังจะก้าวข้ามภาพจำเดิมๆ และพาคุณไปพบกับ T-Rex ตัวจริง ในวิดีโอนี้เราจะมาทำลายตำนานเหล่านั้นด้วย 5 ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ใหม่ล่าสุด ที่จะทำให้คุณมองราชาแห่งไดโนเสาร์ตัวนี้เปลี่ยนไปตลอดกาล เราจะตอบคำถามสำคัญที่ว่า T-Rex ตัวใหญ่ยักษ์มีขนเหมือนนกจริงหรือ T-Rex ไม่ได้วิ่งเร็วดุจรถยนต์ แต่เป็นนักเดินเหินทรงพลัง ฟันของมันไม่ได้ไว้สำหรับฉีก แต่ไว้สำหรับบดขยี้กระดูก มันอาจจะมีริมฝีปากปกป้องฟันที่ทรงพลังของมัน และที่สำคัญที่สุด T-Rex อาจเป็นสัตว์ที่ฉลาดเกินกว่าที่เราจะจินตนาการ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องราวของ T-Rex ตัวจริงที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยค่ะ ส่วนที่ 1 T-Rex มีขนเหมือนนกจริงหรือ เรามาเริ่มทำลายความเชื่อแรกกันเลยค่ะ ความจริงที่ว่า T-Rex อาจไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานผิวหนังหนาเป็นเกล็ดแบบจระเข้ แต่เป็นสัตว์ที่มีขน อาจฟังดูเหลือเชื่อ และทำลายภาพจำในวัยเด็กของเราอย่างสิ้นเชิง ย้อนกลับไปในอดีต เมื่อเราค้นพบฟอสซิล T-Rex ในช่วงแรก ๆ สิ่งที่เราเห็นคือรอยประทับของผิวหนังที่เป็นเกล็ดเล็ก ๆ จึงสรุปกันมาตลอดว่า T-Rex เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่มีผิวหนังหยาบกร้าน แต่ข้อสรุปนั้นเริ่มสั่นคลอนเมื่อเราได้ค้นพบญาติสนิทของมัน ในปี 2012 นักบรรพชีววิทยาได้ค้นพบไดโนเสาร์ในจีนชื่อว่า ยุไทแรนนัส ฮัวลี ซึ่งเป็นสมาชิกในตระกูลไทแรนโนซอร์สเหมือนกับ T-Rex และที่สำคัญคือ ยุไทแรนนัสตัวนี้ถูกปกคลุมไปด้วยขนนกดึกดำบรรพ์หรือที่เราเรียกว่า Protofeather หลักฐานนี้ชัดเจนและไม่อาจปฏิเสธได้ ยุไทแรนนัสตัวนี้มีขนาดยาวประมาณ 9 เมตร หนักราว 1.4 ตัน ซึ่งถือว่าใหญ่มาก และการที่สัตว์ใหญ่ขนาดนี้มีขน แสดงว่าบรรพบุรุษร่วมกันของมันและ T-Rex ก็อาจมีขนเช่นกัน แล้วถ้า T-Rex มีขนจริง มันจะมีขนแบบไหน คงไม่ใช่ขนที่สวยงามเหมือนนกยูงอย่างแน่นอน ขนเหล่านั้นน่าจะเป็นเส้นใยปุยๆ คล้ายขนอ่อน ที่ปกคลุมลำตัวเพื่อช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ แต่คำถามสำคัญคือทำไมสัตว์ขนาดใหญ่ยักษ์เช่น T-Rex ถึงต้องการขน ในโลกของสัตว์ขนาดใหญ่ การควบคุมอุณหภูมิของร่างกายคือเรื่องท้าทาย สัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆ มักจะมีปัญหาร้อนเกินไป เพราะมีมวลมากทำให้เก็บความร้อนได้ดี นี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า T-Rex ที่โตเต็มวัยอาจสูญเสียขนไปเกือบหมด เหลือเพียงแค่เกล็ด เพื่อช่วยระบายความร้อน แต่มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจกว่า T-Rex อาจมีขนปุกปุยในช่วงวัยเด็ก เพื่อช่วยรักษาความอบอุ่นในขณะที่ร่างกายยังไม่ใหญ่พอ และเมื่อโตเต็มวัย ขนเหล่านั้นอาจหายไปจนเกือบหมด เหลือไว้เพียงบางส่วน เช่น บริเวณหลัง หรือส่วนคอ เพื่อใช้ในการดึงดูดคู่ หรือใช้ข่มขู่ผู้แข่งในการเกี้ยวพาราสี เหมือนกับนกสมัยใหม่บางชนิด ลองจินตนาการดูสิคะ ราชาแห่งนักล่าในทุ่งหญ้าไม่ได้มีผิวหนังหยาบกร้าน แต่กลับถูกห่อหุ้มด้วยขนนกปุกปุยอย่างน้อยในบางช่วงของชีวิต หรือบางส่วนของร่างกาย ภาพจำที่เปลี่ยนไปนี้ไม่ได้ทำให้มันน่ากลัวน้อยลงเลย แต่มันทำให้ T-Rex กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อน และน่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ และถ้าเรื่องขนทำให้คุณทึ่งแล้ว ข้อต่อไปที่เราจะเจาะลึกเกี่ยวกับความเร็วของมัน ยิ่งจะทำให้ภาพ T-Rex ในหัวของคุณต้องถูกวาดใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ถ้า T-Rex ไม่ได้มีผิวหนังเป็นเกล็ดแบบที่วาดฝัน และมันจะวิ่งเร็วเหมือนรถยนต์ได้จริงไหม ไปดูข้อเท็จจริงที่ 2 กันเลยค่ะ T-Rex เป็นนักเดินเหินทรงพลัง ไม่ใช่นักวิ่งความเร็วสูง ถ้าถามใครสักคนว่า T-Rex วิ่งเร็วแค่ไหน คำตอบส่วนใหญ่มักจะมาจากภาพยนตร์ นั่นคือมันเร็วมาก เร็วกว่ารถยนต์ เร็วพอที่จะไล่จับเหยื่อทุกตัวได้อย่างง่ายดาย แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดกลับชี้ให้เห็นว่า ภาพจำนี้อาจเป็นตำนานที่เกินจริงไปมากค่ะ เพื่อที่จะรู้ความเร็วที่แท้จริงของ T-Rex นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ใช้วิธีการคาดเดาอีกต่อไป แต่ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า ชีวกลศาสตร์ พวกเขาใช้การจำลองทางคอมพิวเตอร์ โดยการสร้างแบบจำลองกล้ามเนื้อ โครงกระดูก และมวลร่างกายของ T-Rex อย่างละเอียด เพื่อดูว่าร่างกายขนาดมหึมาของมันจะเคลื่อนไหวในความเร็วต่างๆ ได้อย่างไร โดยไม่ทำให้กระดูกหัก สิ่งที่การจำลองนี้เปิดเผยคือ T-Rex ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นนักวิ่งความเร็วสูงเหมือนเสือชีตา ประเด็นสำคัญคือเรื่องของมวลร่างกาย T-Rex ที่โตเต็มวัยมีน้ำหนักประมาณ 6-9 ตัน ลองนึกภาพรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่กำลังวิ่งเต็มที่ดูสิคะ ถ้ารถบรรทุกนั้นล้มลงกลางถนนผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร นักวิจัยสรุปว่า แรงกระแทกจากการล้ม คือข้อจำกัดทางกายภาพที่สำคัญที่สุดของ T-Rex หากมันวิ่งด้วยความเร็วเกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกิดสะดุดหรือล้มขึ้นมา แรงที่กระแทกพื้นจะรุนแรงจนสามารถทำให้กระดูกแตก หรือบาดเจ็บถึงชีวิตได้ จากการวิเคราะห์ล่าสุด ความเร็วสูงสุดที่ T-Rex สามารถทำได้อย่างปลอดภัย โดยไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บรุนแรงนั้น มักจะอยู่ระหว่าง 15 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าช้ากว่านักวิ่งโอลิมปิกที่ฝึกมาอย่างดีเสียอีก แล้ว T-Rex จะเป็นนักล่าที่เก่งกาจได้อย่างไร ในเมื่อมันไม่ได้เร็วที่สุด คำตอบก็คือ T-Rex ไม่ได้เป็นนักวิ่ง แต่เป็นนักเดินเหินทรงพลัง Power Walker ความแข็งแกร่งของมันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วในการวิ่ง แต่เป็นความสามารถในการเดินด้วยความเร็วที่คงที่และต่อเนื่อง T-Rex สามารถรักษาความเร็วปานกลางนี้ได้นานกว่าเหยื่อส่วนใหญ่ที่เป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่และเชื่องช้า เช่น ไทรเซราทอปส์ หรือเอ็ดมันโตซอรัส ซึ่งเหยื่อเหล่านี้แทบจะไม่มีโอกาสหนีพ้นความเร็วระดับนี้เลย ดังนั้น T-Rex จึงใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปในการล่า มันใช้การสุมโจมตี และใช้ความทนทานของร่างกายในการเข้าถึงเหยื่ออย่างรวดเร็วในช่วงระยะสั้นๆ และใช้กำลังมหาศาลของมันเข้าบดขยี้ในจังหวะสุดท้าย การจำกัดความเร็วนี้ไม่ได้ทำให้ T-Rex น่ากลัวน้อยลงเลยค่ะ แต่มันเปลี่ยนจากการเป็นนักล่าที่รวดเร็ว เป็นนักล่าที่ใช้พละกำลังและความได้เปรียบทางขนาด หรือ Ambush Predator ซึ่งเป็นบทบาทที่สมเหตุสมผลทางชีวกลศาสตร์มากกว่า และเมื่อเราพูดถึงพละกำลัง การวิ่งไม่ใช่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของมันค่ะ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอย่างแท้จริงของ T-Rex คือฟันและขากรรไกรของมัน ที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจที่พิเศษกว่าการฉีกเนื้อธรรมดาธรรมดา เตรียมพบกับข้อเท็จจริงที่ 3 ที่จะทำให้คุณรู้ว่า T-Rex ไม่ได้แค่กัด แต่บดขยี้กระดูกได้อย่างน่าสะพรึงกลัว ฟันที่ไม่ได้ออกแบบมาแค่ฉีก หลังจากที่เราได้เรียนรู้ว่า T-Rex เป็นนักเดินเหินที่ทรงพลังอย่างสูงสุด ไม่ใช่นักวิ่งความเร็วสูงแล้ว คุณอาจจะสงสัยว่า แล้วมันจะฆ่าเหยื่อและหาอาหารอย่างไร คำตอบอยู่ที่อาวุธที่น่ากลัวที่สุดของมันค่ะ นั่นคือ ขากรรไกรและฟัน ที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อฉีกเนื้อเท่านั้น แต่เพื่อบดขยี้กระดูกให้แหลกละเอียด ลองจินตนาการถึงกำลังกัดของมนุษย์เรา ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 300 นิวตัน และกำลังกัดของจระเข้ที่ดุดันที่สุด ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 10,000 นิวตัน แต่นักวิทยาศาสตร์จากงานวิจัยล่าสุด ได้จำลองการกัดของ T-Rex ที่โตเต็มวัย โดยใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ทางชีวกลศาสตร์ และผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าตกใจอย่างยิ่ง T-Rex สามารถสร้างแรงกัดที่จุดฟันด้านหลังได้สูงสุดถึง 35,000 ถึง 57,000 นิวตัน ซึ่งถือเป็นแรงกัดที่สูงที่สุด เท่าที่มีการประมาณการในบรรดาสัตว์บกทั้งหมดที่เคยมีมาบนโลกใบนี้เลยค่ะ กำลังกัดมหาศาลขนาดนี้ หมายความว่า T-Rex สามารถออกแรงกดได้ถึงหลายตันต่อฟันหนึ่งซี่ มันไม่ได้ต้องการฟันที่คมกริบเพื่อแค่ฉีกเนื้อ แต่ต้องการโครงสร้างที่แข็งแรง เพื่อเจาะ ทะลุ และทำลายโครงสร้างที่แข็งที่สุดของเหยื่อ นี่คือความลับของฟัน T-Rex 1. ฟันรูปกล้วย ฟันของ T-Rex ไม่ได้แบนและบางเหมือนใบมีดของไดโนเสาร์กินเนื้อตัวอื่นๆ เช่นอัลโลซอรัส แต่มีลักษณะหนา กลมและโค้งงอคล้ายกล้วย โครงสร้างนี้ทำให้ฟันมีความทนทานต่อแรงบิดและแรงกระแทก ทำให้ไม่แตกหักง่ายเมื่อปะทะกับกระดูกที่แข็งที่สุด 2. ขากรรไกรแบบแข็ง งานวิจัยล่าสุดพบว่า T-Rex มีข้อต่อในกระดูกขากรรไกรล่างที่เรียกว่า intramandibular joint ที่มีความแข็งแรงและไม่ยืดหยุ่นเหมือนอย่างที่เคยเชื่อไว้ โครงสร้างขากรรไกรที่แข็งทื่อแบบจระเข้นี้เอง ที่ช่วยให้แรงกัดทั้งหมดจากกล้ามเนื้อ ถูกส่งผ่านไปยังฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อภารกิจบดขยี้ ความสามารถในการบดกระดูก หรือ osteophagy นี้ไม่ใช่แค่เรื่องไม่น่าประทับใจนะคะ แต่มันคือกลยุทธ์การให้อาหารที่แตกต่างจากนักล่าอื่น ๆ ในยุคเดียวกัน การบดกระดูกทำให้ T-Rex สามารถเข้าถึงไขกระดูก ซึ่งเต็มไปด้วยสารอาหารและไขมันที่สำคัญ ซึ่งนักล่าอื่น ๆ ไม่สามารถเข้าถึงได้ นี่คือข้อได้เปรียบเชิงนิเวศวิทยาที่สำคัญมาก ไม่ว่ามันจะเป็นนักล่าโดยตรง หรือนักกินซากที่ทรงพลังที่สุดก็ตาม ดังนั้น T-Rex จึงเป็นมากกว่านักล่า มันคือเครื่องมือที่ถูกวิวัฒนาการมา เพื่อทำลายทุกส่วนของเหยื่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความลับที่ทำให้ฟันของมันจากการบดกระดูกอย่างต่อเนื่องนี้เอง ที่นำไปสู่ข้อเท็จจริงที่ 4 ที่น่าทึ่งไม่แพ้กันค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าฟันที่ทรงพลังขนาดนี้จะถูกปล่อยให้แห้งกรังอยู่กลางแจ้งแบบนั้นได้อย่างไร ในข้อถัดไปเราจะมาเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มอันน่ากลัวของ T-Rex กันค่ะ ความลับที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้ม T-Rex อาจมีริมฝีปาก เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงพลังทำลายล้างของฟัน T-Rex ที่แข็งแกร่งจนบดกระดูกได้ แต่คำถามสำคัญที่นักบรรพชีวินวิทยาต้องเผชิญคือ ฟันเหล่านั้นจะคงความแข็งแรงไว้ได้อย่างไร หากถูกปล่อยให้สัมผัสกับอากาศตลอดเวลา ในภาพยนตร์และสื่อส่วนใหญ่ เรามักเห็น T-Rex ที่มีฟันอันแหลมคมโผล่ออกมานอกปากตลอดเวลา เหมือนกับจระเข้ แต่การเปรียบเทียบนี้มีปัญหาอยู่ค่ะ จระเข้เป็นสัตว์กึ่งน้ำ พวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้น การที่ฟันของพวกมันถูกปล่อยให้เปิดเผย จึงไม่ทำให้เกิดปัญหาการแห้งกรัง แต่ T-Rex เป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นดินอย่างสมบูรณ์ ถ้าฟันของ T-Rex ซึ่งเป็นเนื้อเยื่อมีชีวิตที่อ่อนแอต่อการขาดความชุ่มชื้น ถูกสัมผัสกับอากาศแห้งตลอดเวลา ผิวเคลือบฟัน หรือ enamel จะแห้ง เปราะ และถูกทำลายได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกับหลักฐานที่ว่า T-Rex ใช้ฟันของมันบดขยี้กระดูกอย่างรุนแรง นี่เองที่นำไปสู่ทฤษฎีใหม่ที่ว่า T-Rex อาจมีริมฝีปากคลุมฟัน ริมฝีปากเหล่านี้ไม่ได้เป็นริมฝีปากที่อ่อนนุ่มเหมือนมนุษย์ แต่เป็นเกล็ดเนื้อ หรือ labial scales ที่ปิดทับฟันไว้เมื่อหุบปาก ซึ่งคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานบกอย่างปัจจุบัน อย่างกิ้งก่ามอนิเตอร์ หรือมังกรโคโมโด หลักฐานสนับสนุนทฤษฎีนี้มาจากไหนคะ ร่องของเส้นเลือด หรือโฟรามินาบนกะโหลกของ T-Rex มีรูเล็กๆ หรือร่องประสาทและเส้นเลือดจำนวนมากอยู่รอบๆขอบกรรไกร ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นช่องทางสำหรับหล่อเลี้ยงเนื้อเยื่ออ่อน และผิวหนังเพื่อสร้างริมฝีปากและเหงือก ที่จำเป็นในการให้ความชุ่มชื้นแก่ฟัน ความหนาของเคลือบฟัน การศึกษาเปรียบเทียบพบว่า ฟันของ T-Rex มีชั้นเคลือบฟันที่ค่อนข้างบาง เมื่อเทียบกับจระเข้ หากไม่มีริมฝีปากปกป้อง ฟันที่เคลือบฟันบางนี้ คงอยู่รอดจากการกัดที่รุนแรงได้ยากมาก การมีริมฝีปากไม่ได้ทำให้ T-Rex ดูน่ารักขึ้นค่ะ แต่มันทำให้ T-Rex กลายเป็นสัตว์ที่สมบูรณ์แบบทางชีววิทยา ในฐานะนักล่าบอกที่ต้องปกป้องเครื่องมือสังหารที่สำคัญที่สุดของมัน ดังนั้น ภาพจำของ T-Rex ที่น้ำลายไหลยืดเยิ้ม และฟันโผล่ออกมาตลอดเวลา อาจต้องถูกแทนที่ด้วยภาพของนักล่าที่ปากปิดได้สนิท และดูน่ากลัวอย่างเงียบๆ เพื่อรักษาสภาพฟันให้พร้อมสำหรับบทขยี้อยู่เสมอ แต่ถ้าฟันและขากรรไกรคือพลัง แล้วอะไรคือสิ่งที่ควบคุมพลังทั้งหมดนี้ ข้อเท็จจริงสุดท้ายที่เราจะนำเสนอ จะเจาะลึกไปในสิ่งที่หลายคนไม่เคยคิดถึงนั่นคือ สติปัญญาของ T-Rex ค่ะ T-Rex นักล่าที่ซับซ้อน ความฉลาดที่ถูกมองข้าม ตลอดทั้งวิดีโอนี้ เราได้ทำลายภาพจำของ T-Rex ว่าเป็นแค่กิ้งก่ายักษ์เดินช้าๆ แต่เป็นสัตว์ที่มีขน มีกำลังกัดที่ทำลายกระดูกได้ และมีปากที่ถูกปกป้องอย่างดี และข้อเท็จจริงสุดท้ายที่จะทำให้คุณทึ่งก็คือ T-Rex ไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่มีพลังกายเท่านั้น แต่ยังเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาที่เหนือกว่าที่เราเคยคาดคิด ในอดีต ไดโนเสาร์ถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีสมองขนาดเล็กและโง่เขลา แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่น CT สแกน หรือ CT สแกน นักวิทยาศาสตร์สามารถสแกนภายในกะโหลกฟอสซิล เพื่อสร้างแบบจำลองโพรงสมอง หรือ Endocranium ทำให้เราสามารถประเมินขนาดและโครงสร้างของสมอง T-Rex ได้ สิ่งที่พวกเขาค้นพบคือ T-Rex ไม่เพียงแต่มีสมองที่ใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัวเท่านั้น แต่สมองบางส่วนของมันยังพัฒนาอย่างโดดเด่นอีกด้วย ประสาทสัมผัสแห่งนักล่า สมองส่วนที่สำคัญที่สุดคือ olfactory bulb หรือส่วนที่รับกลิ่นมีขนาดใหญ่มาก ซึ่งบ่งชี้ว่า T-Rex มีประสาทรับกลิ่นที่เฉียบคมในระดับที่น่าเหลือเชื่อ ทำให้มันสามารถตรวจจับเหยื่อหรือซากศพได้ในระยะทางหลายกิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นนักล่าหรือนักกินซาก มันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลิ่นเหนือกว่าใคร การมองเห็นแบบสามมิติ แม้แต่แขนน่าจะสั้น แต่ดวงตาของ T-Rex นั้นถูกจัดวางในลักษณะที่มองตรงไปข้างหน้า ทำให้มันมีการมองเห็นแบบสองตา หรือ binocular vision ซึ่งจำเป็นต่อการรับรู้เชิงลึก การมองเห็นแบบสามมิตินี้ไม่ได้ไว้แค่เดินชนสิ่งกีดขวาง แต่มันคือเครื่องมือสำคัญที่ใช้ในการตัดสินระยะทางในการล่าที่แม่นยำ สติปัญญานี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ประสาทสัมผัส งานวิจัยบางชิ้นยังตั้งสมมติฐานถึงสติปัญญาทางสังคมของ T-Rex ด้วย จากหลักฐานฟอสซิลรอยเท้าและร่องรอยการล่า นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า T-Rex อาจมีการล่าเป็นฝูง หรืออย่างน้อยก็มีการแบ่งปันอาหารภายในครอบครัว ซึ่งการกระทำเหล่านี้ต้องการการสื่อสารและการประสานงานที่ซับซ้อนในระดับหนึ่ง ดังนั้น T-Rex ไม่ใช่แค่สัตว์กล้ามเนื้อที่กัดแรง แต่มันคือนักยุทธศาสตร์ที่ใช้ประสาทสัมผัสที่เหนือกว่า และอาจมีความฉลาดทางสังคมในการครองตำแหน่งสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร นี่คือข้อเท็จจริงสุดท้ายที่เราอยากให้คุณตระหนักถึงเกี่ยวกับราชาแห่งไดโนเสาร์ตัวนี้ มันคือสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนและน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง บทสรุป T-Rex ผู้ยิ่งใหญ่และซับซ้อน เราเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของการเปิดเผยความลับของราชาแห่งไดโนเสาร์แล้วค่ะ จากวิดีโอนี้ ภาพจำของ T-Rex ในหัวของเราควรจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดเกล็ดหนาที่วิ่งไล่รถอย่างไม่สมจริงอีกต่อไป แต่เป็นสัตว์กินเนื้อที่ถูกวิวัฒนาการอย่างสมบูรณ์แบบ ที่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าทึ่ง มันอาจจะมีขนดึกดำบรรพ์เพื่อควบคุมอุณหภูมิ โดยเฉพาะในวัยเด็ก มันไม่ใช่เจ้าความเร็ว แต่เป็นนักเดินเหินที่ทรงพลังที่ใช้พละกำลังเข้าห้ำหั่น แทนความเร็วในการวิ่ง ขากรรไกรและฟันของมันคือเครื่องมือบดกระดูกที่สร้างแรงกัดเหนือกว่าสัตว์บกทุกชนิดที่โลกรู้จัก มันอาจมีริมฝีปากที่ซ่อนรอยยิ้มอันน่ากลัวไว้ เพื่อปกป้องเครื่องมือสำคัญในการล่า และมันมีสติปัญญาที่น่าทึ่ง ใช้การรับกลิ่นและสายตาที่เฉียบคม เพื่อครองตำแหน่งสูงสุดในยุคของมัน T-Rex สอนให้เราได้รู้ว่า วิทยาศาสตร์คือการค้นพบที่ไม่สิ้นสุด สิ่งที่เรารู้ในวันนี้อาจกลายเป็นตำนานในวันพรุ่งนี้เสมอค่ะ แล้วในบรรดา 5 ข้อเท็จจริงใหม่ที่เรานำเสนอไปนี้ ข้อไหนที่ทำให้คุณประหลาดใจที่สุดคะ คุณคิดว่า T-Rex ตัวจริงน่ากลัวกว่าในหนังไหม คอมเมนต์บอกเราด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และถ้าคุณชอบการเจาะลึกความจริงเบื้องหลังตำนานไดโนเสาร์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดวิดีโอถัดไปในสัปดาห์นี้ ที่เราจะพาไปเปรียบเทียบขนาดและความดุดันของ T-Rex กับคู่แข่งแห่งลุ่มน้ำอย่างสไปโนซอรัส ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ